เสี่ยเบิ้มพี่ว่าแน่ แพ้พวกเรา
จมูกใสมาก
จมูกใคร กินเจเหรอลูก
มันเหมาะกับแว่นพอดีเลย ใส่ไปเที่ยวเมื่อวานแต่ว่าเอ้ยพูดได้ไหม
อุ้ย
พี่ชาไปเร็ว นี่วันนี้เราจะได้ไปกินร้านกระจูเอ้ย โอ้กระจูด้วยนะ
เราจะไปกินอะไรนะ
เอาจูใครมาทำอ่ะ จูวัว
เอากระจูวัว มีกระจูหมูอะไรอย่างเงี้ยมานั่งกิน
ใช่
มันก็ต้องมีโอกระจิบสิ
โอ้ย
เอาแบบใหญ่ๆเลยเนาะ
เนอะ
ฮอนด้าคือแบบบบุ๊บเลย
ไม่แล้วเอ็นรถด้วยนะ
เออทุกคนคือแบบว่านึกว่าจะเป็นห่วงรถที่โดนชนเนาะ
อุ้ย พี่ชะลอก่อนพี่หยุด
ทุกคนถามถึงเลข
พี่หยุด
เบาๆนะคะ
พี่ช้าๆก่อนโอ้
ค่ะดิฉันเจอแม่ลำยองทองเนื้อ
ไรแม่ไม่มี
ขอ
อย่ามา
ท่านั่งตะกี้เป็นยังไง ท่านั่งตะกี้
ขอร้อง
ชีพลิกท่าเร็วมาก
ไม่มีแม่หนูเป็นครูเป็นครู
เมื่อไหร่ที่ off record นะชีจะไม่ใช่เป็น beauty แบบนี้นะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้คือเรา on record ไง
บอกเลยว่าคนเดิม
เนี่ย
ไม่มีอะไร
องศาการพอยขาแล้วขาจะต้องจิกปลายเท้าอะเธอความเป็นนางงามแบบความเป็นครูอะเนาะ เธอฉันกลับมาเป็นกล้องหน้าแล้วไม่เห็นเธอแล้ว เออ <laughs> เราสามารถนั่งท่าเดิมได้ <laughs> ชีระแวงชีไม่กล้ากลับไปนั่งท่าเดิม มาอะไรซื้ออะไรลูก
นี่เจอคนที่พูดภาษาเดียวกันได้ ภาษาอูรด
อูรูดู where you from?
ใช่
Kashmir, which is North India.
Kashmir.
Yeah, North India.
Kashmir. She is looking for some great outfit.
All right, come on. You can see here we got some handmade.
Handmade.
อับเยะสัญญา
<laughs> Yeah,
So what kind of fabric you use for make
amazing. Silk,
silk? Oh, it's real silk.
silk, but there is cotton as well.
ลองได้เขาก็หนูก็ถามว่าคือของพวกนี้เนี่ยเอามาจากไหนเขาก็บอกว่าเขามีโรงงานที่อยู่แคชเมียร์เลยก็คือว่าครอบครัวของเขาทำ
อ๋อ
แบบดีมาก
You can try. Looking
So your family is here or?
No, they're in Kashmir. And like we have a flower pants also. It's handmade.
อ๋อ ลูกสาว ลูกสาวอยากลองใส่
And why not?
แต่สิ่งที่ดีใจก็คือนางได้เจอคนพูดภาษาเดียวกัน
Ruby have with
ว่า with fur ขอลองแล้ว
แม่
ใส่พรุ่งนี้เลย คอนเทนต์พรุ่งนี้
หนูไม่ได้นะ โกรธนะ
Sir, my another friend, she want to try your clothes.
Oh, nice to see you all.
Yes,
Nice to see you all.
yes, I want like this. It's so beautiful like this.
Thank you very much. Thank you very much. You can have a browse.
แม่ได้ไหมอันที่แพงที่สุดในร้าน
She said that she want to try the most expensive outfit in your store.
Please. Yeah.
ได้ก็ได้
Just kidding, baby.
Which one? Which one?
But looking,
Because she want to buy for me.
Yes, she wants to buy for me.
So she's the bank.
Yes, she is the bag. She's the bag.
You are the bank. She can finance, right?
My bag is for me.
<laughs>
เดี๋ยวบอกเสียให้
She is for rich for me.
Wow, wow, wow. That's good.
It's so cool.
That's plenty 100,000. You can choose. <laughs>
Yes.
You can choose from there. We got so many things.
Yes, I want like this. Oh, I want อะไรนะ แม่อยากได้ผ้าพันคอ
มาต่อกันที่ร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้าน Mix ค่ะ อุ้ยมาเชียงใหม่รอบนี้ก็คือคุ้มแล้ว
อันนั้นเป็น white chocolate สามารถทานได้ครับ
อันนี้ขนมตัวนี้มีชื่อว่า Golden Truffle Honeycomb นะครับ
นี
ก็เป็นขนมจาก
่
ชีวิตและประสบการณ์
โอ้ my god
คือตอนเด็กๆอ่ะคุณตาเขาชอบเอานมใส่น้ำผึ้งกินก่อนนอน เราก็ชอบกินนมใส่น้ำผึ้งครับ วันนี้ตีโจทย์ใหม่นะทำในรูปแบบของไอศครีมที่ใส่น้ำผึ้งนะครับเราก็เพิ่มองค์ประกอบอื่นเข้าไปนะครับ มีรังผึ้งนะครับ
รังผึ้ง
มีฮาเซลนัทเคลือบคาราเมล มีข้าวพองกรอบทำให้แบบนึกถึงตอนเด็กๆพวกซีเรียลอะครับ
ค่ะ ข้าวพองกรอบ
มีพาร์เมซานชีสอันนี้ทำให้เข้มข้นนะครับ มีนมสดนะครับ เป็นไอศครีมนมเนาะ
เอ็นด
มี
ู
น้ำมัน extra virgin olive oil มีน้ำมัน white truffle มีน้ำผึ้งป่านะครับ เป็นทอง 24K นะครับเดี๋ยวเรามาแต่ง
โอ้ my god สีทองคุณผู้ชมสีทอง
<laughs> โบนี่ทำจาก white chocolate ทานได้หมดเลยนะครับ ไนโตรเจนเหลวครับอุณหภูมิมา-200นะครับ
เฮ้ยอุ้ย อยู่นู่น
ทานได้แล้วครับ
อุ้ย แหมมาถึงถามหาพี่มาร์กเลย
โอ้
พี่มาร์กน่าจะกำลังจะลงมา
โอเค
เพราะว่าตอนนี้ตอนออกมาจากห้องได้ยินเสียงไดร์เป่าผมอยู่
ก็แก๊กก็แก๊กอยู่เหรอ
ใช่ เจอ
สวัสดีค่ะ
มิสแกรนด์เชียงใหม่ 2018 นะคะ น้องใยไหม
เดี๋ยวพาไปถึงเชียงใหม่อุ้ย
มา
ทั้งอาหารทั้งทำบุญ
จริงๆก็น่าจะพอมีเวลาอยู่แต่ว่าก็
ทำบุญนะ
เข้า
เอามาด้วย
คะ
วัดก่อน
ก็ได้
เข้าวัด
ตอนเช้าค่ะ
ใช่ คือถ้าทริปเนี้ยไม่มีแบบพี่มาร์คกับพี่จอนแล้วก็ยายไหมอ่ะก็คือปกติก็จะชวนแบบ
จะเข้ามาร้านไหม
ไปตอแหลกันนะ
ตอแหล
ถาม
<laughs> โชคดี
กันนะค
ว่าจะเอา
ที่
ะ
แบบมีคนใส่บุญอยู่ในทริปนี้นะคะ
นี่มาเอาออกมา
เรามารวมพลกันที่โรงแรมเซ็นทารานะคะ เฮ้ย สาวบานเย็น
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
moonwalk ได้ไหมรองเท้าทรงนี้ ไหน เอ้ย เอ้ย เอ้ยหน้าสดสวยนะ
จริงเหรอ เปียพูด
เฮ้ย เฮ้ย ดินไซส์40
โอ้โปรเลยเหรอ
เออ เป็นไงบ้างลูก
ดีค่ะ
เมื่อคืนไปได้จะแบบว่ากินน้ำเก๊กฮวยมากับเขามาหรือเปล่า
อ๋อ อะไรนะแสงอะไรนะแสงสว่าง
แล้วตอนนี้เป็นไงแสง
แสงมันจ้าเหลือเกินมองนานๆตาจะบอด
ตอนนี้เป็นไงคะ
<laughs>
จ้าอย่างกับหลอดไฟที่นะอ้าวสวัสดีค่ะพี่มาร์คสวัสดีค่ะพี่
แสบตามากเลยครับ
โซ่ของหนู
อึชอยากได้สร้อย
ไม่ไหว นอน ตุยเย่
ชาลอตตุเย่เหรอ
ตุยเย่คนผมขุดไม่ขึ้นเลย
สาวๆนางงามมิสกันเก่งเนาะทำผมเก่งมากเลยอะทรงเดียวกับเมื่อวานเป๊ะเลย
แกะเพชรออกก่อนนะ
continue ทรงผมได้เหมือนเมื่อวานเลยอะ
ขอบอกว่าเป็นนางงามพร้อมใช้แค่
พร้อมใช้ก็คือตื่นมาสามารถทำผมได้เลยเหมือนกับทรงเมื่อวาน
ทาลิปก่อนเนาะ
ทาลิปก่อน
ใครว่าแบบเธอตีนใหญ่กว่าฉันชมพู สาวๆรวมตัวกันครบแล้ว
ไม่ครบแม่เลย
ขาดใคร
ขาดหลายอยู่คนที่ตื่นไม่เช้าอะค่ะ
ถึงแล้ววัดป่าแดดนะคะทุกคนก็คือสมชื่อเลย มีแดด แดดแรงมากจู่ๆก็มีแดดขึ้นมา เราก็ไหว้พระข้างในศาลากันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปอีกศาลาหนึ่งนะคะ ก็คือแบบแดดสมชื่อเลยนะคะวัด
แต่ไม่ร้อนนะคะปกติเราเจอแดดเราจะกลัวแดดแต่ว่าเข้าวัดเราจะไม่ร้อนค่ะ แต่ถ้าร้อนเราก็จะไปแปลก
ใช่กลับไปพวกเราจะเป็นอะไรกันนะคะ
กลับไปพวกเราจะรวยเป็นเศรษฐีมีเงินเป็นถุงเป็นถัง
พี่ชมเขียนเสร็จแล้วจะขอ
เสียเบิ้มพี่ว่าแน่ แพ้พวกเรา อย่าไปบอกเขานะเดี๋ยวโดนไล่ออก
จะเจอเลย เฮ้ยมีเขียว
ด้อมหมีเขียวกับคุณความรักของหนูและดอกไม้ที่หนูชอบ
อันนี้คือดอกเดซี่ วันนึกว่าดอกเบญจมาศ
อันนี้คือ LGBTQ
LGTV
LGBTQ นะในวัด
รู้สึกผิดเลยต้องสำรวม
แปลว่า
สำรวมเท่ากับ
สะบัด
เล่นมุกกันกระจายเลยนะคะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าการเล่นมุกเป็นการแบบว่า
ผ่อนคลาย
แล้วก็ให้ความสุข
ฝึกสมองอย่างหนึ่งมาถามคนเชียงใหม่นะคะว่ามาวัดป่าแดดเนี่ยต้องมาขอพรเรื่องอะไรนะคะ
เรื่องแบบว่า ชื่อเสียงโด่งดัง ความปังอะไรอย่างเงี้ย
ปังปุริเย่
พี่มาร์ค
เฉยๆ
พี่จอร์จอุ้ย เอ้ยถูกแล้ว
เรียกผิด
ก็คือเคยมาขอยัง
เคยมาแล้วครับก็นี่แหละครับคุณแชมป์เขาพามา
อ้าว นี่คือมัคคทายก
มาขอเรื่องงานเรื่องหลายเรื่องเลยครับเรื่องหน้าที่การงานเรื่องของเรื่องเงินทองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราต้องบนไหมอ่ะหรือว่าแค่ขอเฉยๆห้ามบนใช่ไหม
ก็ไม่บนก็เหมือนแบบเป็นขอพรอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเป็นแบบว่าศาล พระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็มาให้พระอาจารย์แบบว่ามาแบบให้พรให้ศีลให้พรนิดนึง
พรมน้ำมนต์
ใช่ หน้าไม่ไหวเลย
เมื่อวานไปท่าช้างมาหรือเปล่า
ไม่ได้ไปอยู่ในห้องนอน แต่นอนยังไม่พอ
เอาว่าช่วงนี้ทำงานหนักนะคะ
หนักมาก
อาชีพใหม่ก็คือจับน้องๆใส่กระด้งค่ะ
ใช่
ใครซนใครซนสุด
ทุกคนจริง
ๆหนูดีซนไหม
หนูดีน่ารัก
มาแล้ว
น่ารักหรือน่ารัก
ยี่ชมพูล่ะชมพูต้นไหม
ชมพูก็น่ารัก น่ารัก
นี่คนเชียงใหม่
จะหยิกหนูไปค่ะ
เนี่ยรักชมพูจะตายมีรูปชมพูเก็บในเครื่องเลยนะ จริงๆ
ก็คือรูปแกงนะคะ
ไม่แกงไม่แกงน้องน่ารักอยู่
อุ้ยรูปสวยมาก
โดยการเอาโทรศัพท์ชมพูถ่ายให้ชมพู
อุ้ยรูปเหมือนตัวกินมดเลยอ่ะ
แม่ตอนแรกเขาก็ไม่แกงหรอกแม่พูดปุ๊บแกงเลยนะ
กำลังดูดฟันอยู่ อุ้ย พี่เองเหรอ
พี่เองคน
มาเคยมาไหมวัดป่าแดด
เคยค่ะเคยขับรถผ่านตอนนั้นมาคนเดียวไม่กล้าเข้าไงมาคนเดียวไม่รู้ว่าแบบยังไงดีใช่เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยแล้วก็วัดค่อนข้างที่จะแบบเข้มงวดในเรื่องของแบบการเข้าการออกนิดนึงหนูก็เลยแบบขับผ่านเฉยๆก็ได้ตอนแรกว่าจะแวะไงตอนนั้นมาคนเดียว
เรามีขออธิษฐานในใจไหม
ก็อธิษฐานค่ะขอให้แบบว่าให้ประสบความสำเร็จดังที่ใจมุ่งมั่นปรารถนา
ขอให้ได้ไปมิสแกรนด์เชียงใหม่ไหม
ตอนนั้นเป็นมิสแกรนด์เชียงใหม่แล้ว
ใช่กำลังจะไปแกรนด์ไทยเตรียมตัวไปแกรนด์ไทยครับก็คือที่นี่เนี่ยเขาจะบูชาพระพิฆเนศก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องในวงการเรื่องงานในวงการอะไรเงี้ยครับก็จะ สมหวังครับผม
คือที่ไม่ต้องบนเพราะว่าตอนที่เราขอเขาจะมีเซตบูชาให้แล้วเขาก็จะบอกวิธีเลยว่าเดินไปตรงจุดไหน1 2 3อธิษฐานยังไง
ดังนั้นใครที่จะบอกว่าอุ้ยจะต้องมาบนก็คือไม่ต้องมาบนใดๆทั้งสิ้นนะคะเขาก็จะแบบมีพิธีให้เรา มี how to ให้เรา
บอกว่าปังปุริเย่ในวงการแน่นอน
ที่หัวเราะนี่ไม่ใช่อะไรค่ะนั่งตรงนี้แล้วมันเห็นจมูกใสมาก
จมูกใคร
ตรงไหนตรงไหนก็ใส
น้องเป็นคนใสๆอะค่ะคุณผู้ชมคลินิกเข้าได้
เข้าได้เลย
คลินิกเข้าได้นะคะ
เข้าได้เลย
ชมพูอาทิตตา ก็มีโรงทานนะคะน้ำเงี้ยว ชิมก่อนปรุงนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ น้ำหยดลงหินทุกวัน หินบอกว่าเพื่อนสาว ช่างแต่งหน้าของนาง
ใช่สดจริง แล้วก็บวมเบียร์ด้วย
ได้แหละมาอะไรว่าอะไร
กินน้อยๆหน่อยนะลูก
ทำไมอ่ะ น้ำหนักขึ้นเหรอ
Enjoy eating ไปนิดนึงค่ะจนแบบบึกบับขึ้นมา
เขาบอกตอนไหนตอนประกวดจบแล้วเหรอ
วันแถลงข่าว
แถลงข่าวมิสแกรนด์เหรอ
ใช่ค่ะ 2023
อ๋อแล้วเราทำไงอ่ะ
ทำไงได้ก็แกรนเขาเลี้ยงดีเนาะ
แล้วเราเศร้ามาเสียใจมาแบบอุ้ยหนูบึบบับขนาดนั้นได้หรออะไรเงี้ยมี feel นี้มา
มีนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเราสวยนี่ดูหน้าหนูสีสวยปะ
เออแต่หน้าสวยหน้าสวย
เวลาเราใส่ชุดอะไรเราก็แบบคำแมวนิดนึงแล้วก็แบบจัดทรงจัดท่าไว้
แล้วหนูชอบกินอะไรอะลูก
หนูกินได้ทุกอย่างพี่ปอเปียะไม่งั้นหนูไม่บึกบ๊อบหรอก
เอาของโปรดของโปรดเลยที่แบบแฟนคลับซื้อมาให้แล้วจะมีความสุขมาก
ชาเขียวปั่น
ไม่แปลกใจ
ต้องหวานน้อยด้วย
หวานน้อยด้วย แต่ว่าวิปครีมอ่ะ
ใช่ มันมีนะบางร้านที่แบบหนูสั่งว่าพี่คะเอาหวานชาเขียวปั่นหวานน้อย สุดท้ายหนูคิดว่าหนูจะได้กินแบบว่าหวานน้อยแล้วอ่ะจะได้แบบดูแลหุ่นแล้ว แต่ก็แบบวิปครีมแบบบึกบับเหมือนเลยบางคนแบบใส่อะไรนะ sugar ที่แบบเขาไปเผา
Brown sugar
Brown sugar ใส่ไข่มุกมาหนึ่ง
I love
ก็คือต้านไม่อยู่ก็กินให้หมดเลย
แล้วเราก็ต้องไปกินสลัดเนี่ย เราจะมีความสุขไหม
ความสุขหนูกินได้ทุกอย่าง everything I eat everything I enjoy eating because I want to eat.
I want to eat.
เกิดมาเพื่อกิน เดี๋ยวหนูก็ต้องแบบว่าลงไปกรุงเทพไปออกงานอีเวนต์เนาะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมากเลย โอ้โห เป็นงานที่หนูว่าหนูน่าจะถนัดอยู่เพราะว่าออกงานแบบนี้บ่อยมาก
งานอะไรลูก
เกี่ยวกับงานแฟร์ค่ะ มันจะมีแบบว่าอุ้ยขอโทษค่ะ มันจะมีเสื้อผ้ามันจะมีสิ่งของด้วย หลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับเอกลักษณ์ของคนในชุมชนต่างๆ มันเหมือนแบบว่าหนูเคยเป็นเด็กที่โรงเรียนแล้วแบบเอาโรงเรียนตัวเองเนี่ยค่ะ ออกมาเปิดนิทรรศการ เปิดบูธต่างๆ ใช่ค่ะแล้วมันจะมีความเป็นแบบว่าร่วมสมัย มีความเป็นแฟชั่นให้ทันสมัยมากขึ้น
แล้วหนูเตรียมยังว่าหนูจะขึ้นไปพูดอะไรบ้าง
ก็นิดนึงค่ะ แต่ก็หนูว่าหนูก็พอได้อยู่ด้วยประสบการณ์อะไรล่ะ
นี่อ่ะให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวงาน meeting หน้าเดี๋ยวก็ต้องเจอเนาะ fan meet
ใช่
ภาคอีสาน
หนูจะบอกว่าหนูจะได้ไปขอนแก่นแล้ว ตอนแรกไม่ได้ไปเพราะติดสอบค่ะ จริงๆก็ติดสอบแต่ก็
เลื่อนได้
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นกลางภาคไม่ใช่ปลายภาค
เลื่อน สอบได้ เราเลื่อนสอบเร็วขึ้นเหรอหรือช้าลง
ช้าลงค่ะถัดไป
อุ้ยดีแล้วลูกทำงานทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเป็นกำลังใจให้นะ
หาเงินก่อน ไปสร้างตำนานก่อน
เอาอีก
โดนเดี๋ยวเขาโดนแฟนคลับตี
โอ้ยทำไมไม่กอดกันแล้วอ่ะ แกงทีน่าเร็วแกงทีน่า
เร็วให้ทีน่าเร็วเร็ว
แกงทีน่าเร็ว
เร็ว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 
นี่โอ้ดู นี่ขนาดใส่แว่น ไม่เป็นไร
แต่น้ำเสียงอ่ะ
เพราะว่าเรารู้อยู่ใครคือผู้ชนะ
เออ หนูว่าเขามีใจนะ
ดูจากยังไงการที่เขาเอ็นตัวมาหาเราแปลว่าเขามีใจเขาชี้มาหาเรา
แต่ความจริงแล้วหนูเอ็นตัวหาเขา
นี่คือเขาชี้ตัวเขาชี้มาหาเราแบบว่าแฟนผมแฟนผมนี่
นี่ดูสิ เขาชี้อ่ะเขามีใจแบบเนี้ย
ชี้แปลว่าแฟนผม
ถูกต้อง ไปหมด
สู้ชีวิตต่อไป คิดว่าจะเปิดใจมาเจได
แต่ว่าวันนี้มาส่งอะไรดีส่งแฟนสาวส่งแฟนสาวส่งแฟนสาว
ไหน สาวไหนลองพูดครับกับเขาสักครั้งหนึ่งสิ ทีน่าครับอย่างเงี้ย
ทีน่าครับ
อ๋อเป็นผู้ชายพูดค้าไงน่ารัก
พูดค้าคือผู้ชายเจ้าชู้นะ
ทีน่าต้องพูดครับ
แล้วจะได้พูดค่ะ
ไปเที่ยวท่าช้างกันมามีคนแบบน่ารักไม่ยอมเที่ยวเรียบร้อยเหรอ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจเที่ยว
นอนอยู่ห้องสองคน
นอนอยู่ห้องมาร้อง
อยู่กับใครอยู่กับใคร
อยู่ที่หน้า
เป็นรูมเมทกันเหรอ
ไม่ค่ะมาหากันเพราะอยู่ด้วยกันแค่สอง
ร้องเพลงนี่คือแบบซ้อมหรือเปล่าสำหรับโชว์ถัดไป
ลองเล่นร้องไปทั่วไปที่
ร้องไปเรื่อย อ่ะเราถึงการร้องเพลงเมื่อวานก่อนใครเป็นคนเลือกเพลงให้
ของมาพี่บิวตี้เลือกค่ะ
ของหนูเลือกค่ะแล้วก็คุยกันกับหนูดี
มีเวลาซ้อมกันบ้างไหม
ไม่มี
ซ้อม2 วัน
อ๋อมีการซ้อมด้วยวันนี้มาซ้อมด้วย
ไม่ได้ซ้อม
ซ้อมเอง
ทีน่าไม่ยอมซ้อม
ไม่ซ้อมค่ะเราเชื่อเรา professional แม่
เขามันตัวแม่อยู่แล้ว
วันที่สูตรของนางก่อน โอ้โหโอ้โห
พี่ชาไปเร็ว นี่วันนี้เราจะได้ไปกินร้านกระจูเอ้ยโอ้กระจูด้วยนะ
เราจะไปกินอะไรนะ
โอ้กระจู
แล้วนี่คือ lookbook คือขาวแบบกินเจเหรอลูก
พอดีเลย
หมวกขาว
พอดี
แว่นซีรี
จริงๆก็จะใส่ไปเที่ยวเมื่อวานแต่ว่าอุ้ยพูดไหม พูดไปแล้วเราจะไปเที่ยวเมื่อวานแต่ว่าให้มันเข้าธีมวันนี้มันเป็นการแบบ lookbook ที่คิดมาแล้ว
ตุ้มหูดีออแว่นซีรีนหมวกพราด้า
กระเป๋ากุชชี่
กระเป๋ากุชชี่รองเท้า
โอ้โหกางเกงในซาบีน่าอ๋อไม่ใช่
อันนี้นะคะสำเพลงค่ะ อันนี้ซื้อจากดอย
lookbook
ดอยอะไรมา
เชียงรายเลยใช่ไหม
ไม่ใช่สิดอย แล้วก็อันนี้เป็นแฟนคลับ ด้ามพิงฝากให้
นี่หรอรองเท้าหรอ
ใช่ค่ะให้ทุกคนเลยน่ารัก
น่ารักอ่ะ
หนูชอบมากหนูไปไหนหนูก็จะใส่
เมื่อวานเราก็ได้แว่นด้วยใช่ไหมคุณแป้งให้แว่น
ใช่ค่ะน่ารักมากหนูได้สีดำโอ้ my god แต่หนูก็เก็บไว้ดีๆอยู่ในกระเป๋าเดินทางของหนูละ
นี่เดี๋ยวรอดูนะคะว่าไหนจะใส่แว่น
อีกไม่นานค่ะพรุ่งนี้เลย
นี่
ไปประเทศลาว
นี่มีคนยืนหักเอวให้ดูแล้ว
หุ่นเนาะความหุ่นนะเนาะ
หุ่นนางกลับมาแล้ว
อยากตีตูด
เราเดินทางจากเซ็นทาร่าเพื่อที่จะไปร้านโอกาจูนะคะ แต่ว่ามีนางงามคนหนึ่งตกรถนะคะเพิ่งจะโทรมาหาพี่แชมป์ตะกี้นี้ก็โทรมาว่าไงบ้าง
ยังมาอยู่โรงแรมอยู่เลย
นางก็คงงงเนาะ แบบว่าไม่เหลือใครลงมา
เดี๋ยววนไปโรงแรม
มัวแต่ยีใบอยู่ โอ้ยคนตกรถ 2022 หนูลงมาหนูงงไหมไม่เจอใครเลย
ก็ลืมหนูกันหมดละ
<laughs>
ไปแน่เลยอ่ะ
ยีใบเหรอ
ไปหน่อย
ยีใบนานไปหน่อย
เอาจูใครมาทำอ่ะ
ดีโอกระจุกก็คือ เอากระจูวัวมีกระจูหมูอะไรอย่างเงี้ยมานั่งกิน
ดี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 จริงจังนะเนี่ย คือบอกแม่แกงแน่เลยหัวเราะ
ไม่งั้นเขาจะตั้งชื่อร้านว่าโอกระจูทำไมล่ะ เมนูก็คือมีกระจูปลากระจูหมูกระจูไก่ ใช่แล้วเขาก็เอามาทำแบบว่าใส่ในสลัดไงให้มันดูแบบ
มีกระจูด้วย
ใช่มี
มันก็ต้องมีโอกระจิบสิ
โอ๊ย มาไหน
แต่มองโอกระจูเปลี่ยนไป
แต่ก็อยากไปอยู่
นางยังไม่จบอีกนะว่าเป็นร้านอะไร
ร้านไอดีรู้จักร้านโอกระจูไหม
โอ้กระจูเคยได้ยินอยู่นะ
นี่เขาขายกระจูวัว
เป็นร้านดังน่าลอง
มาอะไรเชื่อแล้วนะ
เอาแบบใหญ่ๆเลยเนาะ
เนื้อ จัดหนักแล้วล่ะ
ฮอนด้าคือแบบบ๊อบ
ไม่แล้วเอ็นรถด้วยนะ
แล้วทุกคนคือแบบว่านึกว่าจะเป็นห่วงรถที่โดนชนเนาะ
พี่ชะลอก่อนพี่หยุด
ถามถึงเลข
พี่หยุดนะคะพี่ช้าๆก่อนโอ้ยมีเด็ก
3กับ238
ถ้า3ออกแล้ว
238เหรอ
238
536 238 กับ 536
ทำบุญกันมาเมื่อเช้าแล้วเราก็ได้เลขถามว่ามีใครแบบว่า อยากจะลงไปช่วยหรือแบบเป็นห่วงไหมไม่มีนะทุกคนแบบว่าขอเลขก่อนเหมือนตอนที่พี่แชมป์นะคะ ไปเป็นพิธีกรมิสแกรนด์นครพนมนะคะพี่แชมป์ก็รถชนไม่มีใครถามว่าพี่แชมป์เป็นอะไรไหมไม่
ถามเลข
ทะเบียนรถอะไร
รถยับเลย
เราจะมาสัมภาษณ์คนท้องเสีย ไปกินอะไรมาลูก
แต่หนูดื่มเครื่องดื่มเยอะไปนิดนึง
เครื่องดื่มกัญชงเปล่า
อาจจะแบบว่าไปดื่มแบบว่าอะไรแปลกๆเยอะอย่างงี้ท้องมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยดีแม่
สวยวันนี้สวย
น่ารักไหมหนูเพิ่งไปซื้อมา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมวกเหรอ
ไม่รู้ว่ามันเป็นที่คลุมหัวแม่มันมาแบบว่า
ชอบหนุ่มชอบหนุ่มเชียงใหม่ไหมมาเชียงใหม่
ชอบนะก็แบบว่าตรงเต็กเลยอ่ะเป็นสเต็กเลยอ่ะ
ขาวจั๊วเหรอ
ไม่ได้ชอบคนขาวนะชอบคนตี๋อ่ะ
พี่กุลไงพี่กุลก็ คนเชียงใหม่นะ
เพราะเขาเป็นแบบว่าคนท้องที่ใช่ไหมล่ะก็เหมือนที่ว่าถ้าเขาไปภูเก็ตก็หนูก็เป็นไกด์ให้ได้
อ๋อ
แล้วเราก็แบบว่าเป็นเจ้าถิ่นไงเราเป็นเจ้าที่ เราเป็นเจ้าที่เหรอ
เจ้าที่
ทำไมมันดูแปลกๆ
พนมมือแล้วนะ
อุ้ยเสียงหัวเราะน่าเกลียด
กลับมาแล้วทีน่าหัวเราะ
เสียงหัวเราะน่าเกลียดอีกแล้วอะทีน่าช่วยด้วยอะไร ไปเจอมาอะไรมา
ไปมูเตลูมา
ไปมู
เตลูเรื่องอะไรมา
ทุกเรื่อง
ความลงความรักหรืองาน
เรื่องงานเรื่องงาน
นี่ก็จะขอสองเรื่องของงานกับความรัก
ยังไม่เจอความรักอีกหรอ
ถ้าเจอก็ดีสิแม่
ยังไม่เจอใช่ไหม
ก็เจอได้นะ มาได้เลย ไม่ติด
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เหมือนเขาจะรู้ตัวนะเขาเริ่มกินสวยขึ้นอ่ะ
มาแล้วอาหารสลัดแซลมอนมาแล้วคุณผู้ชม แล้วก็กินแบบ เป็นเหมือนเมี่ยงเลยนี่อันนี้ห่อแบบเป็นเมี่ยงนะคะ กินแบบเกาหลีเนาะ โอ้ my god อันนี้คืออะไรคะ
สเต็กซี่โครงสะพานโค้ง
สเต็กซี่โครงฝั่งนู้นก็คือแบบ enjoy มาก น้ำกีวี mango เป็นทั้งกีวีแล้วก็มะม่วงปั่นหอมมาก แล้วคือชิ้นใหญ่มาก
โอกาจูนี่มันโอกาจูจริง
ถือว่า mission เราสำเร็จไหมวันนี้
complete เต็มเลย
หนึ่งสองสามขอเรื่องนึงครับหนึ่งสองสามขอเรื่องนะครับโอเคขอเรื่องหนึ่งหนึ่งสองสาม
ไปส่งน้องๆที่ airport
สนามบิน
สนามบิน
สนามบินอุ้ยฝั่งหนูซี่เหรอ
จากกรุงเทพเหรอ ไม่อยู่นี่เหรอ
เจ้าเป็นสาวเจียงใหม่บ่เต้าได้ก็จะกลับกรุงเทพ
FC เขาก็คือแบบมารอกันแล้วอ่ะคุณผู้ชม FC ใครกันบ้างก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยมีสไปเดอร์แมนด้วยมีสไปเดอร์แมนด้วยอ่ะน่ารักจังเลยเดี๋ยวเราก็จะส่งน้องๆกลับกรุงเทพแล้วนะคะ
กลับแล้วแม่มอน
เวลาผ่านไปเร็วมากเลยเนาะ
ไวมากไวมากเลยอ่ะ
meeting หน้าเจอกันที่
ขอนแก่นบ้านเฮาเองเจอกันด้วยจ้ะ
มากินร้านยำเป็นดาวนะคะก็จะเจอแต่ดาวนะ เจ้าของคือทิฟฟานี่นะ
แม่เราจะได้
นี่ก็
แม่เราจะได้
ลองหนึ่งทิฟฟานี่นะ
ใช่ แล้วก็หมุนเห็นหน้าแม่กับไบอันชัดๆเลยหมุนด้วยใช่ไหมก่อนยังไง
มีการ brief content กันแล้ว
หมุน
มันได้ไปแล้วนะ
หนึ่งสองสาม เวอร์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 ยำเป็นดาว
เล่นใหญ่มาก
แม่เล่นใหญ่รัชดาลัยมาก
ตากล้องขำแล้วตอนนี้
1 2 3แม่ เนี่ย พูดเลยนะเมนูแนะนำเลยนะ
มา
แซ่บ
ต้องสั่ง
เพราะว่าพอกินปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่เหมือนต้มแซ่บที่เคยกินเป็นต้มแซ่บที่ได้รับการเจียระไนมาแล้วเพราะชีร้องไห้คาหม้อต้มแซ่บมา2 รอบ 3 รอบถ้าเรา test เรา test ความอร่อยแล้วคำแรกเข้าไปอู้ล้ำอยาก
ล้ำตอนนี้ก็เป็นแผนก R&D
ใช่ เพราะว่าทำให้แม่กิน2 รอบแล้วเนาะ
ถูก
แล้วแบบ ยังมาได้นะมึง จนครั้งสุดท้ายมาบอก อร่อยมาก เรื่องของเรื่องคือได้ตั๋วไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน2 คนค่ะจากบริษัทอายิโนโมโตะ
ยำหอยแครงที่แบบแนะนำเลยนะยำหอยและแกจะรู้ว่าหอยแครงอ่ะเปลือกหอยแครงขาวจั๊วะเลยไม่มีดำ
เพราะว่า
แกแปรงสีฟันขัดจนแบบ เอ้ามีเอ็นหอยแล้วเหรอเออรส
อันนี้เหรอ
ปู มีเนื้อ
หอยแมลงภู่
แบบสุดพลังเดี๋ยวจะกลับมา fit and firm แล้ว
นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ on stage ตลอดเวลาคุย
เพราะเราจะกลับมาแล้ว1 กันยานะคะฝากด้วยนะคะ Tiffany Show นะคะกลับมาแล้วแบบเต็ม
จะกลับไปเป็นดาวแล้ว
แม่จะมาเปิดร้าน อร่อยกว่ายำเป็นดาว
ชื่อร้านว่าอร่อยกว่าเหรอ
อร่อยกว่ายำเป็นดาว
โดยแม่สูตรลับของแม่คือ
รู้ไหม ผงชูรสต้องให้บัตรทองแม่บัตรใจแค่เทนะเจ้าสเวลก้นถุงซ่าลงไปเลยค่ะ
แล้วร้านนี้ใส่ไหมฮะ
ไหน
ลืม โอ้โหแซลมอน คนคะเดี๋ยววันนี้ปอเปียะต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะคือต้องบอกว่าปอเปียะมาเชียงใหม่เนี่ยรอบเนี้ยคือมาในระยะเวลาที่สั้นมากๆเลยนะคะแต่ก็เป็นทริปที่ประทับใจมากๆเลยนะคะได้เจอน้องๆทีมมิสแกรนด์เนาะอิงฟ้าชาลอตมาริมาไฮดี้หนูดีทีน่าชมพูน้องมาไลกะบิวตี้ก็คือทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าการได้เจอน้องๆก็ทำให้เราแบบมีความสุขแล้วก็มีพลังเนาะถึงแม้ว่าน้องๆอาจจะทำงานกันเหนื่อยแทบจะไม่ค่อยได้พักแต่อยากจะบอกว่าขอให้น้องๆแบบว่าหาเวลาพักผ่อนกันด้วยนะคะช่วงนี้งานเยอะเพราะว่าชีวิตกำลังอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะคะอีกบุคคลเลยที่อยากจะขอบคุณมากๆก็คือจะเป็น PD เชียงใหม่นะคะก็คือแบบพี่บาสพี่จอร์จทีมงานทุกๆคนเลยนะคะที่ดูแลปอเปี๊ยะอย่างเป็นอย่างดีนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะรวมไปถึงแบบพี่ๆในกองมิสแกรนด์นะทั้งพี่แชมป์พี่เชอรี่พี่เต๋าพี่แวนถึงแม้ว่าปอเปี๊ยะอาจจะแบบไม่ได้ไปเที่ยวท่าช้างกับทุกคนเลยแต่ว่าไปกินข้าวได้ไป enjoy เมาท์มอยก็มีความสุขแล้วนะคะแล้วก็อีกกลุ่มคนที่ให้ของขวัญปอเปี๊ยะมานะคะก็คือแบบบรรดาแฟนคลับทั้งหลายนะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็นแบบจากด้อมปอเปียะเองนะคะ คือพี่หนูต้อมนะคะทำอันนี้มาให้ปอเปียะกิน คือน่ารักมากเลยเป็นเหมือนกับโกโก้ pop toast นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปกินบนเครื่องเลยนะคะคุกกี้จากพี่มาร์คพี่จอร์ดนะคะ อันนี้คือน่ารักมาก แล้วก็ไหนจะมีแฟนด้อมจากด้อมชมพูด้อมชาลอตนะคะ แล้วก็มีผลไม้ก็มีนะคะ มีแหวนด้วย อันนี้จะไม่ได้มาจากด้อมไหนนะคะ แล้วก็พี่ๆที่เอาอันนี้มาให้นะคะ เป็นเจลลี่น่ารักมากเลย แล้วก็มีอินทผลัมสดด้วยนะคะ ปกติจะกินแต่อบแห้งนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปกินตอนก่อนขึ้นเครื่องเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยทริปหน้าอยากจะให้ปอเปียะไปทำงานที่ไหน อยากจะให้ปอเปียะไปงานที่ไหนสัมภาษณ์ใครก็คอมเมนต์มาบอกปอเปียะด้วยนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะจะดูปอเปียะสัมภาษณ์ใครใน PP Talk ใน EP ต่อไป หรือว่าอยู่ใน vlog ต่อไปนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะ เดี๋ยวรีบกลับกรุงเทพแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย อร่อยไหมลูก แม่แกง อร่อยไหม
อร่อยค่ะ ลำขนาด พอพริกติดฟันอ่ะ
จะถึงเท่าไหร่นะเพจแม่
เพจเหรอตอนนี้จะ90,000แล้ว
เอ้ยอีกนิดนึง
อีกนิดจะแสนแล้ว
แสนก็แตกกันทุกคน
ใช่ โอ้ถ้าครบแสนแตกเดี๋ยวจะไปอินโดเลย ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะ ไปอยู่แล้วเหรอ